เตียงสำหรับคนขับรถ
อ่ะ ห้องนอนนะครับทั้งหมด4อันนี้ห้องใหญ่นอน4
ห้องประมาณได้10 คนนะอยู่ที่เนี่ย
นอน4อันนี้นอนเท่าไหร่เนี่ย
ขอบคุณนะเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ตรงนู้นใช่ไหม
เนาะ
นี่ก็สี่
นี่ก็นอน 4
เดี๋ยวถ้านั่นจะปิดแอร์ไอ้ปิดประตู
มีข้างล่างเสริม
ปิดประตู
ปิด
อีกเตียง
ให้เขาก็เปิดแอร์
ไม่แอร์จะได้
โอเคปิดประตูป้าเขา
พื้นแห้ง
ใครมาไม่พอก็มีเสริมเนี่ย
ปิดเปิดแอร์
นอน4อันนี้นอน ห้องนี้แล้วก็ห้องโน้น
ไม่พอก็มีเสริมให้หมอนก็ปู
อ๋อเสริมเป็นห้อง 1,200โอ้โหนี่ดีกว่าเป็นเดือนอีกอะเนี่ย บ้านหลังเนาะ
เข้าเป็นหลังไง
นี่ครับดูบรรยากาศเนาะแล้วก็มีห้องครัวทำฮะ มีตู้ข้าวด้วยโอ้โห นี่ทำครัว
เนี่ยเขาให้เพื่อนมาด้วยเนี่ย
นี่ทำครัวหลังบ้าน
ใครอยาก มาเนี่ยบ้านเขาเหลือเยอะแยะ
มีครัว
นี่ว่าง เออว่าง
มีตู้เย็น
เพราะเรามาประมาณ 300-400 คนน่ะ
ว่าง เดี๋ยวประชาสัมพันธ์เลย
กระจายกัน ของอะไร เรามาสัมมนาไง ทีนี้เราก็มาวันนี้แค่ก่อนเหลือก็
นี่ ที่นอนนะครับแล้วก็ที่จอดรถนะบ้านเป็นหลังเลยนะอันนี้เราอยู่ซอยอะไรซอย6ป่ะ
เหนือหกค่ะ
เหนือ6นะชะอำเหนือ6นะ เดี๋ยว
พี่ต้องปักบ้านแม่หมู่บ้านพักลุงมุ้ยมาได้เลย
อ๋อพี่เป็นชื่อลุงมุ้ยเหรอ
บ้านพักลุงมุ้ยแฟนอยู่ร้านค้า
อ๋อแฟนลุงมุ้ย อ่ะนี่อ่ะถ่ายไป
นั่นแหละค่ะ
ลุงมุ้ยมานี่เนาะอันนี้บ้านเลขที่อะไรห้องเนี้ย
อันนี้246/34ค่ะ
34นะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
เนี่ยค่ะตรง
เดี๋ยวให้เขามาหานี่มาหลังนี้นะ
นี้เลย
อยู่นี่นะ34อ่ะโอเคซอย6 34เดี๋ยวจ่ายตังเขาแล้วก็หันออกไปแล้วกันโอเคครับ
ไปจ่ายเลยพ่อมึง
ห้อง